คุณเคยสงสัยไหมว่าโลกไอทีเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน ถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีแห่งอนาคต แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ คือสถาบันสุดปังที่คุณตามหา หลักสูตรสุดล้ำ พร้อมพาคุณสู่อนาคต หลักสูตรที่เปิดสอน ระดับ ปวช และระดับ ปวส ที่นี่เราสอนอะไรบ้าง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับไอที เขียนโปรแกรมจากภาษา Python JavaScript ภาษา C และภาษาอื่น ๆ การเรียนรู้ AI และ Machine Learning การพัฒนาเว็บไซต์และฐานข้อมูล สร้างเว็บไซต์สุดล้ำ ระบบเครือข่ายและความปลอดภัยไซเบอร์ ป้องกันการแฮ็ก การเชื่อมต่อโลกดิจิทัล Internet of Things หรือ IoT ควบคุมดีไวซ์อัจฉริยะด้วยบอร์ด Arduino และ Raspberry Pi การสร้างสื่อมัลติมีเดีย เช่น การออกแบบกราฟิกดีไซน์ การตัดต่อวิดีโอ การสร้างโมเดล3มิติ และการทำ motion graphic และได้ความรู้อื่น ๆ อีกมากมาย ที่นี่ไม่ได้มีแค่เรียน แต่ยังมีกิจกรรมสุดมัน แข่งขันทักษะวิชาชีพต่าง ๆ เช่น การแข่งสร้างสื่อมัลติมีเดีย และการแข่งขันต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น ฝึกงานกับบริษัทชื่อดัง ได้สัมผัสประสบการณ์จริง ทำโปรเจกต์ ใครอยากสร้างอะไรเป็นของตัวเอง เรามีครูที่ปรึกษาให้คำปรึกษาอยู่เสมอ เรียนแผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ โอกาสมากมายรอคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็น โปรแกรมเมอร์ นักพัฒนาเว็บ วิศวกรคอมพิวเตอร์ กราฟิกดีไซน์ หรือแม้แต่เจ้าของสตาร์ทอัพเองก็ได้
อยากเป็นตัวจริงในวงการคอมพิวเตอร์ เริ่มต้นที่นี่ สมัครเรียนได้แล้ววันนี้ที่แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ ข้อมูลติดต่อ